สัญญาณบ่งชี้ สามีนอกใจ มีพฤติกรรมอ้ำอึ้ง กลับมาแล้วเหรอคะ ทำอะไรอยู่ให้ช่วยไหม
อ่ะ มันรกน่ะ ก็เลยจัดนิดหน่อย
งานอดิเรกเปลี่ยนไป
อุ้ย
เอ๊ะคุณ ไม้ตีกอล์ฟ
อะไรครับ เอ้าไม้ที่ไข่ เอ่อมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
แอบคุยสายปริศนา
ครับ ดูแล้วครับ จริงครับผม สวยครับ
ชอบหาเรื่องออกนอกบ้าน
ฮัลโหลครับครับ ฮัลโหลเออสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะ ให้เดี๋ยวยายที่คุยแป๊บหนึ่งนะครับผม
นี่เหรอ คือสิ่งที่เราควรจะได้รับ จากสิ่งที่เราต้องสละ จากสิ่งที่เราต้องทุ่มเท และบางสิ่ง ที่เราต้องทำใจลืมมันไป
ซันนี่ ภรรยาของผม มักพูดกับผมเสมอว่า สิ่งที่จะพาชีวิตคู่ไปข้างหน้าได้นั้น ไม่ใช่ความเท่าเทียม แต่เป็นความเสียสละอันเกิดจากความรัก ความเสียสละอันมีค่าของเธอนั้นบางครั้งมันทำให้ผมเจ็บอยู่ลึกๆข้างใน ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเธอ Happy Anniversary นะครับที่รัก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำ เพื่อเรา วันนี้ความรัก คงไม่ใช่แค่การมอบความรู้สึกดีๆ หรือความเสียสละเท่านั้น แต่หมายถึงการที่คนสองคน มองเห็นซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา